Hi guys สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้มากินเมี่ยงหอยแมงภู่นะคะทุกคนจ๋าผักก็จะมีผักสลัดเนาะแล้วก็พริกหวานค่ะทุกคนมีแค่นี้ค่ะขนมจีนแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะทุกคนจ๋า อยู่ตรงนี้นะคะ มาด้วยจ้าทุกคนมากินด้วยกันนะคะอ๋อมีปูด้วยค่ะตัวหนึ่ง <laughs> ปูน้อยจ้ะ ปูม้าตัวน้อยน้อยจ้ามีตัวเดียว ไปตกตั้งนานแล้วค่ะทุกคนจ๋า แต่ว่า <laughs> ไม่ได้กินเอาไปแช่ช่องแข็งไว้ ก็เลย ค้นเจอไปเจอในช่องฟิตก็เลยเอามากินค่ะทุกคน จะเป็นเดือนแล้วมั้งคะนั่นนะ มาจ้าทุกคน มากินด้วยกันนะคะ มาเด้อจ้า เครื่องไม่ครบนะคะทุกคนจ้ามีแค่นี้แหละ หอยก็ตัวน้อยหน่อย หอยตัวนิดเดียวเอง โอ้ยเอาเปลือกไว้ตรงไหนดีวันนี้แล้วกัน มาจ้าทุกคนจ้า เห็นหน้ากันหรือเปล่าเนาะอยู่ใกล้นะเนี่ย รู้สึกว่าเอากล้องมาไว้ใกล้เหลือเกิน ท้องร้องแล้วจ้ะทุกคนจ้า หิว <laughs> มัวแต่ไปทำความสะอาดโรงรถค่ะทุกคนจ้า หิวจัด มาด้วยจ้าทุกคน ตัวเล็กมากเลยหอย มีแต่หอยอย่างนี้นะคะทุกคนจ้ะถ้าหอยไอของอะไรนะสีเขียวๆหน่อย หอยนิวซีแลนด์นั้นแพงค่ะทุกคนจ้ะ ไม่ได้ซื้อมากินค่ะ ซื้อแบบแช่แข็งมาค่ะทุกคนจ้ะ กินอย่างนี้แหละจ้ะ อย่างนี้แหละถ้าอยู่เมืองไทยนะได้กินเกือบทุกอย่างเนาะ อยู่นี่หากินยากค่ะทุกคน พริกเหี่ยวแล้ว หลายวันนะคะทุกคนจ้ะ ปูไม่รู้จะแกะกินเปล่าค่ะทุกคนจ้ะ ปูกินยากค่ะทุกคน แกะยากเนาะ ไหนละหอย คือมันใช้เวลาค่ะทุกคนจ้ะ มาจ้าทุกคน เอามาแล้วแกะดีกว่า ตัวน้อยๆ แกะไม่เป็นเนี่ย แกะโอ้ย กระดองเขา ลูกเขาแล้วค่ะทุกคนจ้ะ ตัวเล็ก มานี่เด้อ กินอะไรมันนะ ตัวน้อยโพด กินอะไรดีล่ะ ตัวมันน้อยหน่อยดีเนี่ย เนี่ย มันไม่สดแล้ว มีเนื้อไหมเนี่ย โอ้ย ดูเนื้อเขา โอ้ แซ่บอยู่เด้ พอแต่กินอยู่แต่ว่ามันตัวน้อยโพด ฟันหักไหมเนี่ย จะจิ้มน้ำจิ้มก็ไม่ได้นะ มันตัวน้อยโพด ไปจิ้มเอาอะไรอ่ะ ไม่มี ไม่มีนั่นเลย เนื้อจะไม่มีเลยค่ะทุกคนจ๋า เอาไว้นี้แล้วก็เนาะ กินหอยดีกว่า กินหอยง่ายกว่า แล้วมันต้องมา อุ้ย ดู ตัวน้อยหน่อย ตัวเล็กมากค่ะทุกคนจ๋า กินไอ้ของ คืออะไร กินแบบนี้มันใช้เวลาค่ะทุกคนเนาะ หอยก็ตัวน้อยหน่อย ถนัดสายอีกปะเนี่ย ตัวเล็กก็แข็งนะเนี่ย เออ กินบ่ได้ดอก กินยากแล้วเนี่ย แกะมากองเฉยๆ <laughs> ไว้นี่แล้วกัน เกะกะ กัดทุกคนจ้า กินทั้งกระดอง ก็ได้ตัวใหญ่ๆเนาะ ดีนะ ได้ตัวน้อยอะ กินบักหอยดีกว่า วันนี้กินไปคุยไปนะคะทุกคนจ้ะ วันนี้มื้อนี้เว้าหลายจ้ะทุกคน อร่อย ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนจ้า ถ้ากินเนาะไม่สุภาพ เละเทะหมดเลย เกะอะไรเป็นอะไรต่ออะไรไม่รู้เนี่ย ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้ากินบ่สุภาพด้วยจ้าเด้อ นี่ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนจ๋า นี่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณหลายๆเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าจ้าทุกคนจ้า มาจ้ะ มองไม่เห็นเนาะ อันนี้ยังกรอบอยู่ ตัวนี้ใหญ่บ่ ตัวนี้พอกินหน่อย ตัวใหญ่หน่อยค่ะทุกคน กินแล้วเอาเปลือกไว้ที่เดียวกัน <laughs> ไว้ที่เดิม มาจ้ะทุกคน คำสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ สิไปละ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปค่ะทุกคนจ้ะ มาจ้ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนจ๋า คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนจ๋า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า